สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 วันนี้ก็ตื่นขึ้นมาตามปกติเหมือนทุกๆวัน แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ เสร็จแล้วก็กินข้าวนะครับ กินข้าวเสร็จแล้วก็แต่งตัวนะครับ แล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในวันนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รองเท้าแล้วก็มาอัดวิดีโอนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอรถนะครับ วันนี้ก็จะได้ไปรอรถอยู่ที่หน้าวัดนะครับ เพราะว่าถนนทางนู้นเขาได้ทำถนนนะครับ เป็นทำท่อระบายน้ำนะครับ ก็เลยทางเลยไปไม่ได้นะครับ รถมาส่งก็เลยไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปรอนะครับ แล้วก็ค่อยขี่ไปทางนู้นนะครับ อยู่ที่โรงเรียนก็จะมีการเรียนการสอนตามปกตินะครับ คาบแรกก็จะเป็นวิชาสังคมนะครับ สังคมก็น่าจะอ่านนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ค่อยเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็จะเรียนสองวิชานะครับ คณิตศาสตร์นี้แล้วก็ค่อยพักเที่ยงนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวนะครับ ส่วนช่วงบ่ายจะเป็นยังไง เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังในตอนเย็นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อากาศหนาวอยู่นะครับ วันนี้ก็อุณหภูมิ 16 องศานะครับ ก็ใส่เสื้อตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับ เสื้อก็ตัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาอัดคลิปไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็เอาไว้ดูตอนโตด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย